ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนและทีมงาน wat caf'e นะคะ ก็มาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะ วันนี้ฝนก็ได้มีโอกาสนะคะ มาพูดคุยกับพี่แหม่มนะคะ เรียกว่านักธุรกิจ คนเก่ง
<chuckles>
<laughs> นะคะ ดูแลธุรกิจเยอะมากนะคะ
อะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่แหม่มสำหรับวันนี้ที่ทีมงาน wat caf'e ได้มาติดตั้งให้
รู้สึกอบอุ่นค่ะ ดีใจมากเลย ดูแลดีมากเลยค่ะ บริการดีทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณเช่นกันค่ะตรงนี้ฝนถามนิดนึงพี่แหม่มใช้ระยะเวลาการตัดสินใจนานไหมคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะแบบเลือกและตัดสินใจซื้อเลย
นานอยู่นะ ดูหลายหลายแบรนด์ แต่ว่าแบรนด์อื่นก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย
อืม ค่ะ
แต่พอดีแบรนด์นี้มีข้อที่เราชอบ
อืม
ก็เลยหาชิมด้วย
ค่ะ
ก็เลยเลือกค่ะ
ชิมได้ชิมมาก่อนเปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
ก็โอเคจ้ะ อร่อยอยู่ ก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจ
อืม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ พี่แหม่มก็ได้เลือกซื้อชุด 25,900 เรียกว่าเป็นชุดขายดีของเราเลย
จ้ะ
ตรงนี้ทาง wat caf'e ให้พี่แหม่มเตรียมตัวยังไงบ้าง
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะ เตรียมแต่น้ำแข็ง แล้วก็พื้นที่
อืม
จ้ะ แล้วก็ซุ้มไว้แค่นั้น
ค่ะ
นอกนั้นก็คือทางวัดเตรียมให้หมด
เตรียมให้หมดเลยเรียกว่า
จ้ะ <chuckles>
รอทำแบบง่ายๆได้เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ สบายเลยค่ะ
สบายเลย
<chuckles>
<laughs> สูตรชงง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ จำได้ง่ายขึ้น
อืม แล้วตรงนี้ถ้าถามว่าในเรื่องของรสชาติแล้ววันนี้ทางศูนย์ใหญ่เขามีมาจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
ผลตอบรับตรงนี้พี่แหม่มคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ดีสำหรับลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าพอใจค่ะ
อืม
มันก็ได้เยอะ
ค่ะ
ดีอยู่จ้ะ สำหรับร้านก็ดีค่ะ
อืม ผลเห็นพี่แหม่มลงขายในแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆด้วยไม่ทราบว่าพี่แหม่มลงกี่แอปคะ
จ้ะ ลงทั้ง 3 ค่ายเลยค่ะ จ้ะทั้ง
อืม
foodpanda ทั้ง LINE MAN ทั้ง GrabFood
ค่ะ อ๋อ
จ้ะ
เรียกว่าค่ายใหญ่ๆตอนนี้ก็คือพี่แหม่มก็ครองไว้แล้ว <laughs> นะคะ
จ้ะ
ในแอปพลิเคชันต่างๆพี่แหม่มมีความคิดเห็นยังไงว่ามันช่วยกระตุ้นยอดขายเราได้ไหมคะ
ช่วยเยอะเลยค่ะ
อืม
ทำโฆษณาทำอะไรก็ได้ยอดเพิ่ม ดีดีค่ะ
อืม
ถึงเราจะแบ่งการตลาดกันบ้าง แต่มันเป็นการดีที่เราได้โฆษณาของร้านเราด้วย
อืมค่ะ
ดี
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ wat caf'e เองก็ต้องขอบคุณพี่แหม่มด้วยที่ตัดสินใจแล้วก็เลือก
ค่ะ
wat caf'e เนาะให้ฝนได้มาดูแลนะคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็คาดว่านะคะอยากจะมีโอกาสได้ร่วมนะคะธุรกิจกับพี่แหม่มอีกเผื่อมีอยากจะขยายจุดไหน
ค่ะ ค่ะ
เนาะเห็นว่ามีแนวคิดที่จะขยายเพิ่ม
ยินดีค่ะ ค่ะมีแนวคิดค่ะถ้าเราไปด้วยกันได้สวยก็จะเพิ่มค่ะ
ค่ะ ก็จะเพิ่มเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ยังไงวันนี้ก็ขอฝากให้ทุกท่านช่วยติดตามนะคะ wat caf'e สาขาที่ 1753 นะคะ
จ้ะ
ลานจอดรถไปรษณีย์เลขสวยจะบอกว่าตรงทั้งเลข
เลขสวย <chuckles>
ทะเบียนรถ
จ้ะทะเบียนรถหมายเลขโทรศัพท์
<laughs> เบอร์โทรนะคะเลขที่สาขาเลขเดียวกันเลยสำหรับท่านที่ได้ชมคลิปนี้อย่าลืมนะคะฝากติดตามและฝากเสียงโชคด้วย
จ้ะ <chuckles> จ้ะ <chuckles>
<laughs> นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะที่ตัดสินใจเลือก
ค่ะ
wat caf'e
เช่นกันค่ะ
แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันสาธุค่ะ
สาธุ <chuckles>
อย่าลืมติดตามนะคะ
ค่ะ
ถามว่าชงแก้วเดียวกันได้ไหมก็ชงได้แหละแต่ลูกค้าบางทีบางคนที่เขาไม่เคยทำเลยเขาจะ แยกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวจะจำอันไหน4ออนอันไหน6ออนเนาะก็จะงงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเราเป็นอยู่แล้วเนี่ยจะไม่ยากเบื้องต้นเล่าให้ฟังให้สบายใจก่อนว่าในคู่มือที่ฝนมีบอกละเอียดทั้งหมดว่า มีโอกาสจะต้องแวะเยี่ยมนะคะ
เดี๋ยวคน
วัดคาเฟ่นะคะสำหรับใครทุกท่านนะคะ
คนนิดนึง
ค่ะแล้วก็ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ การ ในจากลูกค้าด้วยนะคะ นะคะ ก็ ช้อนคนนะคะ
มัดถุง ใช่ค่ะบางคนชงหน้ามัดถุงหน้าค่ะ ไม่ต้องยกก็ได้ค่ะจับมือนึงจับหูหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งบีบตรงกลางโอเค ใช่มือมันต้องแบบไอ้นี่น้ำนิดนึงถ้ามือว่างเลย เล็กๆไปจ้ะเกี่ยวนั่นแหละเกี่ยวเอานิ้วชี้ขึ้นปึ๊บเอานิ้วกลางขึ้นนั่นแหละจ้ะ ได้แล้ว ถ้าเล็บยาวอ่ะจะมัดยากนิดนึง ถ้าเล็กยากจะจับถุงยากนิดนึงค่ะ อันนี้ได้แล้วนะ
มันจะเกี่ยว
ใช่ใช่ค่ะ
ดูมาสิน้องจะได้ไม่ต้องหายไปง่าย
แล้วก็อย่างเมนูโซดาเราก็ทำเป็นแยกชั้นหรือผสมก็ได้
ไปทิ้งเลย
ฝนขออนุญาตเดี๋ยวกรอกไม่ได้เป็นแบบถุงหนาแบบนี้ค่ะพี่แหม่มถุงฝนจะบาง ฝนจะใช้ผ้าอันนี้คือทำที่ศูนย์ใหญ่ลูกค้าสั่งที่เราได้เลย
เท่าไหร่
ชุดละ100 บาทมี3 อันค่ะ อันนี้ฝนมีให้พี่แหม่มไว้2 ชุดเลยนะคะ ชุดหนึ่งก็ใช้ได้นานอยู่ค่ะ ขึ้นอยู่กับคนทำความสะอาด
ถ้ามันไม่ต้องเคาะพี่ก็จะซื้อไว้เยอะๆเผื่อไปที่พะเยาด้วย
ค่ะ อันนี้ก็จะมียอดที่เหลือก็จะเป็น 20,900 แล้วเดี๋ยวฝนแนะนำเรื่องการซื้อวัตถุดิบเพิ่มให้อีกทีนึง